เรามาดูกันว่า ถ้าแผงเฟอร์นิเจอร์ของเราไม่เกิน สองจุดห้าสี่ หมายความว่าแผงนี้นะครับแผงนี้ความหนาตรงนี้เนี่ยรวมกันแล้วไม่เกิน สองจุดห้าสี่ เมื่อเราทำการใส่บานพับ สามสิบห้า มิลเข้าไปทั้งบานซ้ายบานขวาเนี่ยเพราะว่าแผงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น group body คือการใช้แผงเฟอร์นิเจอร์ร่วมกันนั่นก็คือบานพับที่เป็นบานด้านซ้ายบานพับที่เป็นบานด้านขวาแบบนี้เราจะใช้แผงร่วมกันเมื่อใช้แผงร่วมกันแล้วการที่เราต้องไม่ให้แผงเกิน สองจุดห้าสี่ หรือ หนึ่ง นิ้วก็เพราะต้องการให้ช่องไฟที่อยู่ระหว่างบานนี้ไม่กว้างเกินไปนะครับไม่กว้างเกินไปถ้าเราจะใช้แผงที่มีความ บางกว่านี้ได้ไหมได้แต่ไม่ควรน้อยกว่า สิบเก้า มิลเพราะจะมีผลต่อช่องไฟนี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับที่ว่าทำไมนะครับ แผงเฟอร์นิเจอร์ของเราจึงไม่ควรมีความหนาเกิน สองจุดห้าสี่ เพราะมีผลต่อช่องไฟ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างของแผงเฟอร์นิเจอร์ที่มีความหนาเกิน สองจุดห้าสี่ แผงเฟอร์นิเจอร์ชนิดนี้มีความหนาที่ ห้า เซนทำให้เมื่อใส่บานพับกลางขอบแล้วบานซ้ายบานขวาทำให้ช่องไฟตรงนี้มีความกว้างใหญ่ถอยไม่ได้อีกแล้วนะครับดังนั้นแผงเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เป็นแผงร่วมกันไม่ควรหนาเกิน สองจุดห้าสี่ เพราะมันจะมีผลต่อช่องไฟ ถามว่าวิธีการแก้ปัญหาลักษณะนี้สามารถแก้ปัญหาได้ไหมแก้ปัญหาได้นั่นก็คือต้องเลือกใช้บานพับ ทับขอบชนิด สี่สิบ มิลมาทำการใส่แทนซึ่งมีผลต่อความกว้างของหน้าบานนะครับแผงที่มีความหนาเกิน สองจุดห้าสี่ ที่เป็น group body ของงานเฟอร์นิเจอร์ต้องเปลี่ยนบานพับจากกลางขอบนะครับเปลี่ยนบานพับจากกลางขอบกับกลางขอบมาเป็นทับเต็มกับทับเต็มจึงจะสามารถที่จะ มีช่องไฟตรงนี้ที่สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างสื่อให้เห็นว่าเมื่อแผงหนา สองจุดห้าสี่ หรือ หนึ่ง นิ้วหรือ มากกว่า หนึ่ง นิ้วก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราใช้บานพับทับ เต็มขอบชนิด สามสิบห้า มิลจะทำให้มีขอบที่เหลือลักษณะอย่างนี้แทนที่จะทับขอบได้เต็มนะครับก็จะมีขอบเหลือลักษณะอย่างนี้แผงที่มีความหนา สองจุดห้าสี่ อยากจะให้เต็มขอบนั้นเนี่ยใช้บานพับชนิด สี่สิบ มิลทับขอบเท่านั้นจึงจะสามารถทับเต็มถ้าใช้บานพับ สามสิบห้า มิลทับเต็มไม่ได้และเหตุผลที่ตู้ใบนี้มีขอบให้เหลืออย่างนี้เพราะบานเฟรมอลูมิเนียมโปรไฟล์ส่วนใหญ่จะใช้บานพับแค่ สามสิบห้า มิลจึงมีความสามารถในการทับขอบได้เท่านี้